เนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายอ่ะเขาต้องมุ่งกันไว้เลยว่าอุ้ยวันวาเลนไทน์นี้จะได้ฟันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาวิจัยกันเรียบร้อยแล้ว
โอ้ทำไมอ่ะ
ผู้ชายจะคิดเรื่องนี้ฮะ
ค่ะ
คืออย่าไปมีเซ็กแบบเสียรู้เสียท่าเสียตัวเสียใจจมจ่อมอยู่ในห้วงของความทุกข์ห้วงรักเหวลึก
โอ้โห
โอ้โห นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้กวีซีไลท์จะส่ง จะส่งหมอเออ
<laughs> ท่านหลวงพี่สุกมโล
เออ
สุกามาโลพิโก
โอ้โหความ
ดีดีกว่า
ยอดยอด
นึกว่าเป็นจะเป็นสุกามาเลย
สามารถปรึกษาเราได้เพราะเรามีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิค่ะพี่คะ
ครับ เชี่ยวชาญช่ำชองและโชคโชน
เฉอะแฉะด้วยค่ะ
สามคุณละ เอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
คือพูดจนน้ำลายเฉอะแฉะไปหมดค่ะพี่
อ๋อครับอ่านะฮะ
เมื่อกี้ได้ยินอะไรคุณย้อยกับคุณเยิ้มนะ
อ๋อ
นึกว่าเป็นชื่อพิธีกร
<laughs> เป็นคู่เป็นคู่
ว่าไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะฮะ
แหมนี่ก็ใกล้วาเลนไทน์มานะ
อ่า
อือฮึ
คุณหมอหน้าตาดูสดใสนะคะปิ๊งปัง
โอ้ยผมสดใสตลอดเป็นช่วงวันเวลาแห่งความสุขนะครับแล้วก็มาปีใหม่
ค่ะ
ตรุษจีนวันวาเลนไทน์
happy happy กันนะฮะ
อืม happy กันที่สุดเลย
คราวนี้เขาบอกว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นวันหนึ่งซึ่งคู่รักเนี่ยเขาจะมอบความรู้สึกพิเศษพิเศษความรักให้กับกันและกันเนี่ยฮะแต่ทำไมสถิติจากหลายสำนักเนี่ยแสดงออกมาว่าเป็นวันที่เสียสาวของผู้หญิงหลาย
อือฮึ เอ้ยผม
อืม
คนเลย
ผมว่าถูกต้องแล้วนะคือวันวาเลนไทน์เนี่ยควรจะเป็นวันที่มีเซ็กมันไม่ควรจะเป็นวันที่ไปเวียนเทียนหรือไหว้เจ้าอ่ะ
ฮะ
คุณจะให้เขาไปไหว้เจ้ากันวันวันอะไร
ตรง ตรง
ฮะ
ก็ถูกเขานะ
นี้ตรงตรงนี้ตรงนี้
เออ
ก็ถูกเขานะ
หรือไปมีเซ็กกันวันวิสาขบูชาอะไรนี่มันไม่เข้าท่านะ
หรือวันเชงเม้ง
เออเชงเมง
เออเอ อคือวันนี้เหมาะแล้ว
เหมาะแล้ว
เหมาะแล้ว
ที่จะมีอะไรกัน
ฮะเพราะว่าหนุ่มเป็นวัน
เออ
เออ
ที่แสดงความรักต่อกันเพียงแต่ขอให้เซ็กนั้นเป็นเซ็กที่เป็นการแสดงความรักด้วยภาษากายที่ลึกซึ้งต่อกันแล้วถูก
อืม
อืม
ต้องตามครรลองคลองธรรม
อืม
คือรักกันเป็นสามีภรรยากันแต่ถ้าเป็นแค่หนุ่มๆสาวๆเป็นวัยรุ่นเนี่ยแค่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยก็พอแล้ว
กิ๊ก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 กัน
กิ๊กเนี่ยมันมีหลายความหมายมันเหมือนกับเราใช้คำว่าแฟนอะใช่
ค่ะ
อ่าอ่า
ไหมอาจจะแบบแค่เป็นปิ๊งกันชอบกันก็ถือว่าเป็น
อ่า
จับมือถือแขนเป็น
แฟน
ค่ะ
แฟนละอ่าโอ
อ่า
อ่าหรือว่าอาจจะมีเซ็กกันแล้วแต่ยังไม่แต่งงานกันก็เรียกว่าแฟนพอเป็นสามี
เค ก็เป็นแฟนเออ
อ๋อ
ภรรยากันก็เรียกว่าแฟน
ก็แฟน
ความหมายกว้างมากครับเพราะฉะนั้นเวลา
เออ
อ๋อ
ได้ยินคำว่ากิ๊กต้องถามความหมายว่าคืออะไรเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
เออ
ผมคิดว่าเอ่อเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ว่าถ้ามันเป็นค่านิยมในหมู่วัยรุ่นเนี่ยพ่อแม่ต้องรู้แล้วว่าหูไอ้ที่เราแบบมานั่งแบบไม่กล้าสอนนะเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรต่างๆหรือว่าเอ๊ะกลัวว่าถ้าไปสอนเรื่องเรื่องเพศสัมพันธ์
อืม
ชี้โพรงอะไรเงี้ย
เอ่อ
อ่า
อะไรยังมาถามเอ่อเซ็กก่อนแต่งหรืออยู่ก่อนแต่งหรือว่าแต่งก่อนอยู่อะไรเนี่ย
อ่า
จริงๆปรากฏว่าวัยรุ่นจำนวนหนึ่งเนี่ยมีแฟนแล้วก็มีกิ๊กมีเซ็กกันไปทั่วแล้วครับเรื่องนี้ต้องระวังครับเพราะว่าในทางการแพทย์แล้วเนี่ยมันต้องระวังเรื่องการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์
อ๋อ ค่ะ
ตั้งท้องมาไม่รู้ว่าเป็นของใคร
โอ้งงกันเลย
อืม
ฝีมือใครไปหมดงงชีวิตเลยนะฮะหรือว่าติดเชื้อ
อืม
เอช ไอ วี เนี่ยตอนนี้ก็ระบาดกันมากในหมู่วัยรุ่น
โอ้โหแล้วอย่างวันวาเลนไทน์อย่างนี้นะ
อืม
อือฮึ
คือเด็กๆก็ เนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายอ่ะเขาต้องมุ่งกันไว้เลยว่าอุ้ยวันวาเลนไทน์นี้จะได้ฟันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาวิจัยกันเรียบร้อยแล้ว
เออทำไมอ่ะ
ผู้ชายจะคิดเรื่องนี้ฮะ
เหรอเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ผู้หญิงอ่อนไหวเป็นแบบว่าหลอมเหลวเป็นเทียนดนนะ <laughs> อะไรไฟอะไรอย่างงี้เหรอคะอ่า
ผู้ชายก็รับมีดเลย
นะอย่างนี้เลยเหรอ โอ้
โอ้เห็นเห็น
<laughs> พี่จะกินหมูเหรอคะ
นะ
เตรียมหมูเดินบังตอฟันเลย
<laughs> อ่า ใช่ไหม
มีการวิจัยค้นพบว่าผู้ชายเนี่ยจะมีความตั้งใจที่จะมีเซ็กเนี่ยสถิติเยอะแต่ผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้คาดคิดว่าไม่ได้เตรียมพร้อมว่าวันนี้จะมีเซ็กเพราะ
อย่างเงี้ย
หืม
ฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือบรรยากาศพาไปครับ
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ม
ถ้าเป็นไปได้นะสำหรับวัยรุ่นนะสำหรับวัยรุ่นเนี่ยพ่อแม่เนี่ยควรจะถือโอกาสวันนี้ว่าไปกับพ่อแม่ครับความรักไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของความรักหนุ่มสาว
ค่ะค่ะ จะจะได้เหรอไม่หายากนะ
วาเลนไทน์ไปกับพ่อแม่
วาเลนไทน์นี้ไปกินข้าวกับแม่เถอะลูกอะไรเงี้ย
<laughs>
ค่ะแม่โหยากนะถ้ามีแฟนนะ
อ่าถ้างั้นไปกับแฟนต้องไปกันหลายๆคน
อ๋อเดทเป็นหลายๆคู่
อ่า
อ่าคือคือไปหลายๆคนเนี่ยเขามอมอะไรเราไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีเรื่องมอมยงมอมยาใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะ
เออ
อ่าก็ถ้าเราไปกับเพื่อนเนี่ยขากลับเพื่อนพากลับได้
อ๋อ
นะ อย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าอันเนี้ยสำคัญ
อันนี้สำหรับ
คราวนี้ก็ต้องมีเวลากลับคือต้องคุณพ่อคุณแม่อนุญาตโอเคไปแต่ว่ากลับคุณพ่อให้กลับแค่
กี่โมง
สองทุ่ม
อ๋อต้องอย่างนี้
แต่ถ้ากลับมาตีสองเนี่ยโอกาสที่จะเตลิดเปิดเปิงเนี่ยมีเยอะ
อันนี้ก็จริง
อันนี้คือสำหรับวัยรุ่นนะครับ
ค่ะค่ะ
คืออย่าไปมีเซ็กแบบเสียรู้เสียท่าเสียตัวเสียใจ ผม
อืมแล้ว
อืม
ไม่ได้เห็นดีเห็นงาม
สุดท้ายนะเสียน้ำตา
เสียน้ำตาใช่เป็นทุกข์
อื มใช่ไหม
ฮะก็ต้องระวังเพราะว่าเขาบอกว่าผมเนี่ยเปรียบเสมือนเปรียบเสมอว่าเซ็กเนี่ยเปรียบเหมือนไฟแล้ว
อืม
ค่ะ
ธรรมชาติของไฟเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งครับก็คือว่ามันเป็น ลูกน้องที่ดีแต่มันเป็นเจ้านายที่ชั่วร้าย เป็นลูกน้องที่ดีก็คือว่าถ้าเราเป็นเจ้านายมันเราควบคุมมันได้เราบังคับบัญชามันได้มันจะรับใช้เราทำให้เรามีความสุขแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเจ้านายเรามันควบคุมเราปุ๊บเราจะเป็นทาสของมันแล้วเราจะเป็นทุกข์
อืม
อืม
ความรักเนี่ยเปรียบเสมือนสายน้ำน้ำเนี่ยทำให้เรือลอยก็ได้ทำให้เรือจมก็ได้
อ่
นี่
นี่เพราะฉะนั้นจงมีจิตใจเปรียบเสมือนเรือเรือที่ไม่มีรูรั่ว
า
เรือที่มีรูรั่วก็คือจิตที่ขาดสติพอขาดสติปุ๊บเรือก็จมจมเสร็จก็เราก็จมจ่อมอยู่ในห้วงของความทุกข์ห้วงรักเหวลึก
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
แต่จงเปรียบเสมือนให้จิตใจเนี่ยตั้งมั่นเหมือนเรือที่เคลื่อนตัวอยู่เหนือสายน้ำแล้วให้สายน้ำเนี่ยพาเรือไปสู่จุดมุ่งหมายที่งดงามของชีวิต
โอ้โห
โอ้โหนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้กวีซีไลท์จะส่ง จะส่งหมอเออ
<laughs> ท่านหลวงพี่สุกมโล
เออ
สุกามาโลพิโก ดีดีกว่า
โอ้โหคำ
ยอดยอด
นึกว่าเป็นจะเป็นสุกามาอะไร
<laughs>
<laughs>